สวัสดีครับวันนี้ Tira Mobile จะมารีวิวแกะกล่องและก็สเปคพื้นฐานของ Redmi A หนึ่ง นะครับ สเปคก็คือ Ram สอง Rom สามสิบสอง นะครับ สามารถใส่ Memory Card เพิ่มได้อีกนะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน ชาร์จเร็ว สิบ วัตต์ จอกว้าง หกจุดห้าสอง นิ้ว หกสิบ เฮิรตซ์ กล้องหลัง แปด ล้านเมกะพิกเซล ส่วนกล้องหน้า ห้า ล้านเมกะพิกเซล รองรับ สองจี สามจี ทับ สี่จี นะครับ ตัวนี้ไม่รองรับ ห้าจี นะครับ ครับมาดูข้างกล่องกันนะครับ ก็จะมีเลข IMEI นะครับ เช็ค IMEI ให้ตรงกับเครื่องนะครับ โดยกดดอกจันสี่เหลี่ยมศูนย์หกสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ ครับวันนี้เราได้มาทั้งสามสีเลยนะครับ เราจะแกะให้ดูทั้งสามสีเลยนะครับ ก็คือมีสีดำ สีเขียวอ่อนนะครับ แล้วก็สีฟ้านะครับ ตรงที่ก้นกล่องนะครับ มันจะมีสีบอกอยู่นะครับ ครับมาเริ่มแกะกล่องได้เลยนะครับ ดูเลยครับว่ามีอะไรบ้าง แกะขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นแบบฝาเปิดนะครับ ไม่ใช่สไลด์แบบซัมซุงนะครับ เป็นแบบฝาเปิด เปิดขึ้นมาก็จะมาเจอเครื่องนะครับ เจอเครื่องก่อนเลย เครื่องจะถูกห่อมาอย่างดีนะครับ ด้วยพลาสติกสีขุ่นๆนี่แหละครับ ส่วนอุปกรณ์ตัวนี้จะเป็นหัวชาร์จ สิบ วัตต์นะครับ ยู เอส บี Micro นะครับ เป็นตูดธรรมดานะครับ ยังไม่ใช่ Type C นะครับไม่มีเคสแถมมาให้นะครับ แล้วก็ไม่มีฟิล์มกระจกหรือฟิล์มใสต่างๆนะครับ มาให้ในกล่องนะครับ มาดูความสวยของสีฟ้าใกล้ๆกันนะครับรุ่นนี้จะไม่มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือมาให้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถปลดล็อกใบหน้าได้ด้วยนะครับ ลำโพงจะออกแบบมาอยู่ด้านบนนะครับ เสียงลำโพงกระดิ่งจะอยู่ด้านบน ส่วนด้านล่างก็จะเป็นสายชาร์จนะครับ ตูดชาร์จแล้วก็เป็นไมโครโฟน แล้วก็จะมี small talk รู สามจุดห้า มิลลิเมตรมาให้นะครับส่วนกล้องหลังก็จะมีอยู่สองตัวนะครับ แล้วก็มีช่องแฟลชครับ มาดูด้านหน้านะครับ ทางศูนย์ก็จะติดฟิล์มชั่วคราวมาให้นะครับ อลองเปิดเครื่องดูก่อนครับ โทรศัพท์ทุกยี่ห้อนะครับ เวลาเราซื้อมาเปิดเครื่องไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าเราเปิด Wi-Fi ขึ้นมานี่ ทางเครื่องก็จะอัปเดตแอปในตัวเครื่องทั้งหมดนะครับ แรกๆก็จะช้าหน่อยครับ มาดูหน้าจอนะครับ สีก็สดใสนะครับ ให้ภาพที่คมชัดใช้ได้เหมือนกันครับ สามารถปรับธีมมืดธีมสว่างได้นะครับ รุ่นนี้ มาดูขนาดตัวอักษรนะครับ ปรับตัวใหญ่ได้แค่ไหนนะครับ เพราะว่าส่วนมากที่ขายนี่ ลูกหลานจะซื้อให้พ่อให้แม่ให้ตาให้ยายก็มีนะครับ พวกท่านท่านจะชอบตัวหนังสือตัวใหญ่นะครับ อันนี้จะเป็นรูปร่างหน้าตาเมนูต่างๆนะครับ ที่อยู่ในเครื่อง ครับมาดูหน่วยความจำในเครื่องนะครับ ระบบก็เอาไป แปดจุดหนึ่ง จิกแล้วนะครับ ส่วนแอปเพิ่งโหลดมานะครับ เป็น หนึ่งจุดเก้า จิกะไบต์ ครับ ต่อมาเรามาดูกล้องถ่ายรูปนะครับ ลองถ่ายแก้วกาแฟดูก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นกล้องหลังนะครับ ครับ มาลองดูโหมดหน้าชัดหลังเบลอดูนะครับ กล้องหลังถือว่าครบเครื่องนะครับ ครบเครื่องสามารถสแกน คิว อาร์ Code ถ่ายรูปทำงานได้นะครับ ครับ เรามาเข้าแอป YouTube นะครับ เรามาดูจอแสดงผลนะครับ ว่าให้ภาพสวยไหมครับ แล้วก็เสียงลำโพงที่ดัง ออกมาจากข้างบนเครื่องนะครับ จอจะสีสันสวยงามใช้ได้เลยนะครับ สีจะรู้สึกว่าสดดีนะครับ ดู YouTube รู้สึกว่าการให้ภาพที่สวยงามนะครับ คมชัดดี ครับ เรามาลองแอป YouTube ดูนะครับ ว่าลื่นแค่ไหนนะครับ ตัวนี้จะใช้ Wi-Fi นะครับ ยังไม่ได้ใส่ซิม จะสรุปให้นะครับ เครื่อง Ram สอง Rom สามสิบสอง ในส่วนมากที่เคยเจออาการนะครับ แรกๆก็จะเร็ว นะครับ เล่นโซเชียลนี่สบายครับ Facebook Line YouTube TikTok นะครับ แต่ถ้ามีเกมขึ้นมาทันทีนี่ อาจจะช้าลงเยอะนะครับ ตามราคาเครื่องละครับ ก็แนะนำให้ใช้เฉพาะโซเชียลนะครับ หรือว่าเกมเป็นบางเกมเท่านั้นนะครับ เพราะว่าสเปคเครื่องนี่คือพอใช้ได้นะครับ ใช้ได้ดี แต่ไม่ถึงกับแรงนะครับ ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตัวนี้ถือว่าคุ้มครับ แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ ความสวยความงามเลือกใครเลือกมัน อันนี้จะเปรียบเทียบระหว่างมิ เก้า เอ กับมิ A1 นะครับ ตัวเก่ากับตัวใหม่ สเปคเดียวกัน คล้ายๆกันนะครับ สีที่วางจำหน่ายนะครับ ก็มีอยู่สามสี สีเขียวอ่อน ฟ้าอ่อน สีดำนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคืออะไหล่มีหลากหลายในท้องตลาดครับ ราคาไม่แพง